แฟนๆใจฟูอีกแล้ว พี่สะใภ้ CEO เฟเดริกมาคอมเมนต์ใต้รูปภาพของคุณหนูลิซ่า กับหัวใจสีแดงรักแหละ แฟนๆงงนะคะ YG Entertainment ไม่ส่งการ์ดมาดูแลลิซ่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตข่าวใจฟูกันหน่อยนะคะ ล่าสุดน้องลิซ่าได้มาลงรูปค่ะ คาดว่าเซตนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่น้องได้ after party นะคะ หลังจบคอน BORNPINK รอบโลกนานหนึ่งปีค่ะ กับ detail ชุดปาร์ตี้ตัวแม่ตัวมัมด้านแฟชั่น สวยเท่ fierce เซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน ก็ลงรัวๆหกรูปด้วยกันค่ะ กับแคปชั่นคุณไม่ได้รับเชิญ นานๆทีน้องลิซ่าก็จะมีแคปชั่นนอกจากพูดถึง Blink แล้วก็อีโมจิค่ะ นอกจากจะมีหนุ่มมากดกระดิ่งแจ้งเตือนมาไว้ใน เก้า นาทีแล้วนะคะ นั่นก็คือหนุ่ม CEO เฟเดริกอาโนค่ะทายาทในเครือ แอล วี เอ็ม เอช ที่มีข่าวลือเดทกับน้องลิซ่านะคะ เจ้าตัวนี้มาอย่างไวนะคะ อย่างกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยละค่ะ น่ารักนะคะ หวานใจมาไวตลอด นอกจากนี้นะคะ พี่สะใภ้ของหนุ่มเฟเดริกอาโนนะคะ เขาก็มากันเป็นทีมค่ะ เจอราดีน กิโยอาโนนะคะ เขาก็เป็นภรรยาของอเล็กซานเดอร์อาโนค่ะ ก็เป็นพี่ชายของเฟเดริกอาโนนั่นเองละค่ะ เธอก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยอีโมจิหัวใจไฟลุกสีแดงนะคะ กับโพสต์นี้ แถมช่วงที่ลิซ่านะคะ ได้ไปเที่ยวทะเลกรีซนะคะ แฟนๆต่างก็จับสังเกตทั้งมุมภาพเดียวกันนะคะ ไปทะเลด้วยกัน แฟนๆต่างก็คาดเดาว่าลิซ่าและพี่สะใภ้ของเฟเดริกอาโนนี้น่าจะอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เน้นย้ำถึงความสนิทรู้จักกันไปอีกค่ะ และเรื่องนี้นะคะทุกคนเรามาต่อกับเรื่องงงๆสงสัยกันหน่อยนะคะ แฟนๆต่างก็จับสังเกตนะคะ ตามที่ YG ได้บอกกับสื่อทุกครั้งว่ากำลังเจรจาในเรื่องสัญญากับลิซ่าอยู่นะคะ ก็แสดงว่า YG นะคะก็ยังคงสามารถดูแลศิลปินได้ตามปกติไหม แต่ที่สนามบินวันนี้นะคะน้องลิซ่าได้บินนอกประเทศไปยังปารีสนะคะ แต่ไร้เงาการ์ดบอดี้การ์ดนะคะ ทีมงานของ YG มาดูแลลิซ่าค่ะ ก็มีเพียงหนุ่มวอนแจคนเดียวนะคะ ที่ได้มาถือกระเป๋าแล้วก็ส่งกระเป๋าให้กับน้องลิซ่า มีเพียงหนุ่มวอนแจคนเดียวนะคะ ที่มาตามดูแลเพื่อนค่ะ แฟนๆต่างก็ชี้แล้วก็วิเคราะห์กันนะคะว่าในระหว่างการเจรจาในเรื่องสัญญานี้ YG ก็ต้องมีบอดี้การ์ดมาดูแลศิลปินไหม ถ้าเป็นแบบนี้นะคะก็แสดงว่าลิซ่าไม่ต่อสัญญา YG น่าจะมาประกาศชี้แจงให้จบๆกันไปเลยค่ะ ไม่ใช่มายืดเยื้อแบบนี้ละค่ะ แต่ที่สนามบินวันนี้นะคะ แฟนๆก็จะได้เห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะว่าลิซ่าไม่ได้ไปต่อกับ YG นั่นเอง เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ